เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาปีนต้นไม้ในแบบผมขยันมาดูกันว่า ผมเนี่ยจะปีนได้ถึง กี่ชั้นกันนะครับผม มาดูกันนะครับ ว่าผมจะกี่ชั้น รอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง โอเค มันแหละเลยบุรุษปามาตันเลย เราจะมาปีนกัน เป็นปีสายอยู่ที่ผมปีข้างๆเพราะตอนนั้นผมปีนตุกๆแล้วมันโดนกับดักเนาะ เราก็เลยจะต้องปีนข้างๆหรือมันมากกว่านะครับ จะตายแล้วดิ โดนกับดักนะครับโอ้ ปกติตอนนั้นผมไม่โดนแต่กับดัก มันเด้งเรื่องมา นะทุกคนเนาะ สถิติ ก็เปลี่ยนได้หรือเปล่าเราสถิติปกติที่ผมเปลี่ยนได้ไหม มาดูกันนะครับว่า พี่ไปท้าพี่อาจจะ ตัด เซฟไปก่อน มาถึงแล้วครับทุกคนชั้นที่ 3ผมว่าจะแหลกนะ โอเค ดูหน้าแหลก ตรงนี้นะครับเป็นกับดัก แต่คุณอย่าประมาทเลยนะครับตรงนี้ อย่าไปโดนมันนะ ได้นะมันจะง่ายกว่า นี่ก็ ไม่ได้หรอก จะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็อยากได้ผลถาวรนะ แต่มันต้องดูแล้วครับว่าผมจะผ่านหรือเปล่า แนวสูงมากเลย ก็ยาก มาถึงชั้นที่ 4แล้ว อะไรอ่ะ นี่คุณยังสร้างไม่เสร็จเลย หรือยังไง อินเทอร์เน็ตผม มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอเค จบคลิปละ